สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปกันต่อกับเซียนหลิม ในช่องเซียนหลิมไปกันต่อ เจอกันอีกครั้งหนึ่งในงวดถัดมา แนวทางดีๆ ในงวดวันที่ 16 กันยา 2567 คลิปนี้หลักๆก็จะเป็นปักหลักสิบล่างงวดที่ 48 แล้วก็วิ่งตัวเดียว งวดที่ผ่านมาที่นำเสนอเป็น 0 <coughs> ก็มาที่ 06 บน งวดนี้ก็จะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในชุดนี้ก่อน แล้วจะไปปักหลักสิบล่างงวดที่ 48 งวดที่ 47 เป็นที่รู้กันเด้อท่านผู้ชม ชุดเน้นบ่เข้า เข้าชุดรองก็คือเลข 9 สำหรับหวยฟัน เดี๋ยวเซียนหลิมจะเขียนให้ดู ว่าฟันตัวไหน 16 กย 67 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีตัวนี้ ตัวนี้ งวดนี้เซียนหลิมจัดไปที่ ฟันอยู่ที่ 2 ชม มาหรือไม่ใช่หรือเปล่า วันที่ 16 กันยา บนล่างเด้อท่านผู้ชม บนแล้วก็ล่าง ไม่ได้ฟันบน ไม่ได้ฟันล่างเด้อ พิจารณาเอา ชอบก็จัด <coughs> ขัดก็ถอยออก ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน แคปไปดูแล้วท่านผู้ชมพิจารณาไว้ เอา ไปกันที่ปักหลักสิบล่าง งวดที่ 48 เลยก็แล้วกันท่านผู้ชม รางวัลที่ 1 199 606 ล่างออก 94 173 220 094 สามตัวท้ายครั้งที่สอง 388 ชุดคำนวณเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องเข้า 1 บวก 9 เป็น 0 0 บวก 9 ได้ 9 บวกกับ 4 บวก 8 บวก 5 คงที่ ได้เท่ากับ 9 บวก 4 เป็น 13 3 บวก 8 เป็น 11 1 บวก 5 ได้ 6 8 9 มีชุดเน้น งวดที่ผ่านมางวดที่ 47 เป็นที่รู้กันเด้อท่านผู้ชม ชุดเน้นบ่เข้า เข้าชุดรอง มาดูว่าชุดงวดนี้จะเข้าเด่นหรือเข้ารอง ก็ยังถือว่าเป็นสายแข็งอยู่ ยังบ่หลุด ยังไม่หลุดชุดเต็ม แต่ชุดเน้นนี่หลุดไปหลายรอบแล้ว ส่วนชุดรอง 7 กับ 0 วันนี้สิเป็นจังได จะเข้าวินบ่ ส่วนในชุดจับคู่ ชุดเจียบชุดจับ หรือว่ากำลังวันนั่นเองท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากับเขา ก็ เข้าอยู่ที่4งวดหวยออกวันนี้ งวดนี้ออกวันจันทร์ นี่เป็นชุดใหม่เด้อท่านผู้ชมแม้มันชุดเก่าชุดเก่าที่นำเสนอไปมันไม่เดิน นำเสนอไป2รอบแล้วล่ะชุดนี้ ผ่านฉลุย มาดูงวดนี้ได้ตัวไหน มีชนก็คือ8นอกนั้นไม่ชน พิจารณา ชอบก็จัด ขัดก็ถอยออกไม่ว่ากันไม่ว่ากัน สุดท้ายท้ายสุดก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเลยท่านผู้ชม เข้ามาเป็นกำลังใจ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ